เนม ปราการ โพสต์ครบรอบแต่งงาน ห้า ปี ขอบคุณภรรยาที่รักได้สร้างครอบครัวร่วมกัน อบอุ่นหัวใจสุดๆ เนม ปราการ โพสต์ข้อความครบรอบแต่งงาน ห้า ปี ขอบคุณภรรยา ป้อสารชา ที่รักและสนับสนุนการได้อยู่ร่วมกันสี่คนเป็นสิ่งมีค่าที่สุด อีกหนึ่งครอบครัวคนในวงการบันเทิงที่เผยโมเมนต์น่ารักๆของลูกตัวน้อยมาให้แฟนคลับได้เอ็นดูกันอยู่บ่อยๆสำหรับเนม ปราการไรวา หรือเนม เกตสึโนวา เกตสึโนวา นักร้องหนุ่มชื่อดังสามีของนางแบบสาวสุดสวย ป้อสารชาฤดีสุนันท์ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็มีพยานรักแล้วสองคน นอกจากภาพสื่อรักถึงลูกๆแล้ว วันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนมได้ออกมาโพสต์ข้อความซึ้งๆ ถึงภรรยาสาวสุดสวยเนื่องจากเป็นวันครบรอบแต่งงาน ห้า ปี โดยนักร้องหนุ่มก็ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาและลูกๆทั้งสองคน เผยให้เห็นภาพความทรงจำตลอดระยะเวลาหลายปีที่พวกเขาได้ใช้ร่วมกัน พร้อมข้อความระบุว่า Today is our five year wedding anniversary five year of the most important life lesson Full of love, laughter, happy moment and of course a few tears. ป้อได้สอนให้เนมรู้หลายๆ อย่างเกี่ยวกับความรักที่เรียกว่า unconditional love ความสุขของการได้อยู่กันแบบครอบครัวสี่คนเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดและเนมโชคดีมากๆ ที่ได้สร้างครอบครัวน่ารักๆของเรากับป้อ ขอบคุณที่รักและเป็นห่วง support เนมในทางที่ดีเสมอ และมีอะไรที่เนมต้องทำดีขึ้นก็คอยบอกเนมเสมอนะครับ รักป้อเรนและเรมากกว่าทุกสิ่งใดในจักรวาล ปอลอสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวเยอะๆนะครับ โมเมนต์ซึ้งๆน่าประทับใจขนาดนี้มีหรือแฟนคลับจะไม่ร่วมยินดีแฟนๆ ต่างพากันพร้อมใจพิมพ์ข้อความว่า Happy Anniversary สุขสันต์วันครบรอบ เพื่อเป็นการแสดงความยินดีที่นักร้องดังและนางแบบสาวสวย ประกาศใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นทางการมาห้า ปีเต็มแล้ว ความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวถือเป็นพลังใจชั้นดีที่ทำให้เรามีแรงก้าวต่อ โดยเฉพาะความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พร้อมสนับสนุนและให้กำลังใจกันเสมอ ถือเป็นครอบครัวคนดังที่น่ารักมากๆอีกครอบครัวหนึ่งเลยทีเดียว